ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่มาดูเทคนิคในการเอารถแมคโครลงจากรถบรรทุกนะครับ นี่ครับเรียกว่ารวมแรงรวมใจนะครับ สามัคคี เพื่อป้องกันพื้นไม่ให้เสียหายนะครับนี่ครับต้องใช้ยางรถยนต์รองนะครับ นี่ครับช่างเขากำลังช่วยกันนะครับ นี่ครับการเทคนิคในการนำรถบรรทุกลงมาจากเรียกว่ารถแมคโครลงมาจากรถบรรทุกนะครับ นี่ครับ เรียกว่าฝีมือครับฝีมือ สุดยอดครับมีการป้องกันพื้นถนนอย่างดีเลยนะครับ ยางไม่พอครับ ต้องไปยางมาอีกครับ เพื่อจะป้องกันไม่ให้พื้นถนนเสียหายนะครับ นี่ครับ เรามาดูเทคนิคไปพร้อมๆกันนะครับเรียกว่าฝีมือนะครับ คนขับแมคโครก็ฝีมือนะครับ คนขับรถบรรทุกก็ต้องร่วมกันครับ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุน ในการป้องกันพื้นถนนก็ต้องนำยางรถยนต์นะครับ มาลอง รถแมคโครอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ คือเทคนิค เราดูเป็นความรู้นะครับ นี่ประสบการณ์ เรียกว่าต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ ในการนำรถแมคโครลงมาจากรถบรรทุกนะครับ ทั้งคนขับรถบรรทุกแล้วก็ขับแมคโครนะครับ เจ้าหน้าที่ นี่ครับนำยางมาลองพื้นนะครับ เพื่อที่จะขณะที่รถแมคโครลงมา จะต้องไม่ถูกพื้นแอสฟัลต์ที่ปูอยู่นะครับ จะได้ไม่เสียหายนะครับนี่ครับ ยางไม่พอครับต้องเรียกว่าต้องวิ่งไปรับมาอีกหลายเส้นคนละเส้นครับนี่ครับ รองพื้นตีนตะขาบนั่นเองนะครับ ไม่ให้เป็นรอย พื้นยางจะได้ไม่เสียหายนะครับนี่ครับคือเทคนิค วิธีการนะครับ ทีมวิศวกรสุดยอดเลยครับนี่ครับ เรามาชมไปพร้อมๆกันครับนี่ครับ วันนี้เราจะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ดูเป็นความรู้เป็นประสบการณ์ ในการนำแมคโครลงมาจากรถบรรทุกนะครับ แล้วก็มีการป้องกันไม่ให้พื้นเสียหายด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะมีทีมวิศวกรคอยดูแลนะครับ ว่า ลงอย่างไรให้เรียบร้อยแล้วก็ให้นิ่มนุ่มนวลที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้พื้นเสียหายนะครับนี่ครับ ถ้ายังไม่ถูกใจวิศวกรก็ต้องให้แก้ไขใหม่นะครับนี่ครับ มีการขยับยางเข้าไป ตรงที่ ฐานดันดินนะครับนี่ครับ นี่ครับเราดูไปพร้อมๆกันส่วนคนขับรถแมคโครรถบรรทุกก็ต้อง เรียกว่าเข้าใจกันนะครับ ว่าจะต้องยกตัวยังไงนะครับนี่ครับ อันนี้ก็กดตัวลงแล้วครับ แล้วก็พร้อมที่จะ กระดก อันนี้นะครับเราดูเทคนิคนะครับเทคนิคในการที่จะ ยกรถ แมคโคร ให้พ้นกระบะนะครับนี่พ้นแล้วครับ แล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็จะนำยางไปรองตะขาบอีกครับนี่ครับ นี่ครับเราดูเทคนิคในการนำแมคโครลงมาจากรถบรรทุกนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ นะครับสมบูรณ์แบบปลอดภัยครับนี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับ อ่านี่ครับแมคโครรถบรรทุกไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ฝนก็กำลังโปรยปลายนะครับ ฝนก็จะตก ครับ เดินบนพื้นแอสฟัลต์ก็จะมียางรถยนต์รองนะครับ เพื่อจะไม่ให้พื้นเป็นถนนเป็นรอยนะครับครับ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเราก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้เห็น แต่ว่าได้เป็นความรู้ประสบการณ์ในการนำรถแมคโครนะครับลงมาจากรถบรรทุกนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ